ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องญาติสาธุชน ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอีกแล้วไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียรนะครับผม และงานอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิจิตรนะครับวัด บ้านน้ำมุด ตำบลแม่กะบุ้งอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเมื่อวันที่23มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ2567ครับชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ กิจกรรมงานนี้ก็มีพิธีเททองหล่อพระอินทร์ทรงช้างสามเศียรด้วยนะครับแล้วก็ และงาน อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิจิตรด้วยนะครับเจ้าอาวาสวัดน้ำมุด พร้อมกิจกรรมผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างศาลาขนาดใหญ่ด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุร่วมกับหลวงพ่อด้วยนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เอามาให้ชมพอเป็นสังเกตนะครับเป็นพิธีฉลองงานมุทิตาสักการะฉลองครบรอบ หลวงพ่อ วิจิตรนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ หลวงพ่อมากระซิบบอกว่า ยินดีต้อนรับญาติสาธุชน ทุกท่าน ญาติโยมที่เดินทางหลั่งไหลมาที่วัดน้ำมุด ตำบล แม่กะบุ้งอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสาธุชนที่เดินหลังทางหลั่งไหลมาเพื่อทำบุญร่วมกับหลวงพ่อ งานกิจกรรมครั้งต่อไปนั้นจะเป็นกิจกรรมอะไร รอรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มานะครับว่าจะเป็นงานอะไรวัดน้ำมุด กิจกรรมครั้งต่อไปนะครับผม หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน ท่านใดที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดน้ำมุดนะครับ จะได้รับวัตถุมงคลเป็นของพุทธคุณธรรมคุณเพื่อปกปักรักษาจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับเอาภาพบรรยากาศมาให้ชมเป็นพอสังเกต ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มานะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆท้ายสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย